กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้ได้รับอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการกระจายเสียง ภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ขอนำท่านเข้าสู่รายการ พช.พบประชาชน ดำเนินรายการโดยนางสาวสาวิตรีอุดมพันธ์ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ กรมการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี 2565
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพช.พบประชาชนทางสถานีวิทยุปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี FM 93.75 MHz ทุกวันศุกร์นะคะตั้งแต่เวลา 18 น.ถึง 18:30 น.นะคะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันศุกร์ที่ 2 เมษายน 2564 กับดิฉันสาวิตรีอุดมพันธ์คนเดิมค่ะพร้อมกับความเคลื่อนไหวและความก้าวหน้าโครงการต่างๆภารกิจกรมการพัฒนาชุมชนพร้อมสาระดีๆนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ของกรมการพัฒนาชุมชนได้ทาง Facebook Fanpage ของหน่วยงานหรือทางเว็บไซต์กรมการพัฒนาชุมชน www.cdd.go.th นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีข่าวสารมาเล่าให้ท่านผู้ฟังเช่นเคยค่ะกับภารกิจของผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชน มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะนายกรัฐมนตรีปลื้มปิติพระมหากรุณาธิคุณให้พช.นำผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีมาจำหน่ายให้ครม.หนุนเศรษฐกิจฐานรากสร้างรายได้ให้ชุมชนเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมานายสุทธิพงษ์จุลเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนพร้อมด้วยดร.วันดีกุญชรยาคงจุลเจริญประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้นำคณะผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชนเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อจัดแสดงและจำหน่ายนิทรรศการส่งเสริมสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทยเพื่อประชาสัมพันธ์และจัดจำหน่ายผ้าไทยลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี จากโครงการประกวดผ้าลายพระราชทานภายใต้พระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้มีพระดำริพระราชทานแก่วงการผ้าไทยว่าผ้าไทยใส่ให้สนุกคือความสุขที่ได้เลือกใช้ศิลปะหัตถกรรมไทยเพื่อให้รายได้กลับสู่ชุมชนส่งเสริมกระตุ้นผ้าไทยให้เป็นที่นิยมสู่สากลสามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัยและทุกโอกาส และได้พระราชทานแบบลายผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีแก่พี่น้องประชาชนเพื่อเป็นลายต้นแบบในการรังสรรค์ถักทอเรื่องราวไปตามแต่ละภูมิภาคให้กลุ่มทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคสามารถนำไปใช้ทอผ้าและพัฒนาในรูปแบบต่างๆได้และส่งเสริมอาชีพพร้อมเพิ่มช่องทางการตลาดออนไลน์เพื่อตอบโจทย์แก่ผู้บริโภคได้อย่างทั่วถึงเป็นการสร้างรายได้สู่ชุมชนสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลโดยมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมกันในสังคมซึ่งรัฐบาลได้ให้ความสำคัญมาโดยตลอดและยืนยันที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นายสุทธิพงษ์จุนเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและดร.วันดีกุญชรยาคงจุนเจริญประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์กราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่สนับสนุนส่งเสริมผ้าไทยอย่างจริงจังทั้งการเป็นผู้นำสวมใส่ผ้าไทยรวมทั้งให้ผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีมาเผยแพร่ต่อคณะรัฐมนตรีในวันนี้ นี่ก็เป็นภารกิจของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะคะพักสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวกลับมารับฟังข่าวดีๆกันต่อค่ะ
จากภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่การเป็นสินค้าคุณภาพ
จากการกระจายสินค้าออกจากชุมชน ขยายผลสู่การเป็นสินค้าโอท็อป
เชื่อมการท่องเที่ยวชุมชนอย่างยั่งยืนก้าวต่อไปคือพัฒนาผู้ประกอบการสู่ความเป็นมืออาชีพเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์โอท็อป
ยกระดับช่องทางการตลาดสู่สากล ทันกระแสเศรษฐกิจโลกและความต้องการผู้บริโภค
กรมการพัฒนาชุมชนพร้อมยืนเคียงข้างส่งเสริมชุมชนให้มั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืน
ปลูกผักปลูกผักปลูกผักเรามาปลูกผักปลูกผักกินเอง ตาดีหูดีหัวดีค่ะ ตาดีหูดีหัวดีเพราะผักดีดียาดีมันดี ไก่โง่ไก่จนไก่เจ็บ ไก่โง่ไก่จนไก่เจ็บเพราะเราปลูกผักกินผักปลูกเอง ปลูกผักเถอะนะพ่อนะชาปลูกผักเถอะนะแม่นะเรามาปลูกผักปลูกผักกินเองเรามาปลูกผักปลูกผักกินเอง ปลูกผักปลูกผักปลูกผักเรามาปลูกผักปลูกผักกินเองตาดีหูดีหัวดีค่ะตาดีหูดีหัวดีเพราะผักดีดียาดีมันดี ไก่โง่ไก่จนไก่เจ็บ ไก่โง่ไก่จนไก่เจ็บเพราะเราปลูกผักกินผักปลูกเอง ปลูกผักเถอะนะพ่อนะชาปลูกผักเถอะนะแม่นะเรามาปลูกผักปลูกผักกินเองเรามาปลูกผักปลูกผักกินเอง
มหาดไทยทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทน้อมถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนองพระราชปณิธานแห่งศรัทธาพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กในครอบครัวยากจนและด้อยโอกาสในชนบท เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2564 ที่ผ่านมา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานทอดผ้าป่าพร้อมด้วยนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยและผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยโดยมีนายสุทธิพงษ์จุลเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนร่วมกับดร.วันดีกุญชรยาคงจุลเจริญประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์นายถาปนาสิริวัฒนภักดีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนหัวหน้าคณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐภาคเอกชนพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชนเข้าร่วมพิธีณบริเวณพิธีวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารโดยสมเด็จพระสังฆราชมีพระเมตตาประกอบพิธีรับผ้าป่าและประทานเงินผ้าป่าทั้งหมดจำนวน 599,110 บาท แก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อนำไปสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยก่อนจะเริ่มพิธีทอดผ้าป่ามหากุศล พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้นำผู้เข้าร่วมพิธี วางพานพุ่มดอกไม้ จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 และถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2564 ในการนี้นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เปิดเผยว่ากระทรวงมหาดไทยได้น้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ว่าการพัฒนาเด็กนั้น เด็กต้องได้รับการพัฒนาในทุกด้าน ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ และสังคม พร้อมพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมการเรียนรู้ให้ลูกหลาน หมั่นศึกษาเรียนรู้สิ่งรอบตัวสามารถเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพของเด็ก ผู้เป็นอนาคตของชาติได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งกล่าวรายงานการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่า สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท พร้อมกันทั่วประเทศ เพื่อจัดหารายได้สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อนำไปช่วยเหลือเด็กก่อนวัยเรียน ที่ครอบครัวยากจนและด้อยโอกาสในชนบทได้มอบทุนช่วยเหลือเด็กมาแล้วกว่า 105,805 คน และทูลเกล้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลในกิจการเด็กปีละ 1 ล้านบาท โดยการทอดผ้าป่าในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ในการจัดงาน โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีคุณาปการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็ก เยาวชน ประชาชนในถิ่นทุรกันดาร และผู้ด้อยโอกาส และทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ รับกองทุนพัฒนาเด็กชนบทไว้ในพระราชูปถัมภ์ โดยพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ชื่อว่ากองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีโดยกองทุนพัฒนาเด็กชนบทขับเคลื่อนโดยกรมการพัฒนาชุมชน จึงจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าเพื่อหารายได้สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบททั้งในส่วนกลางและจังหวัด 76 จังหวัดในวันที่ 1 เมษายนของทุกปี พช.ร่วมงานวันที่ระลึกคล้ายวันสถาปนากระทรวงมหาดไทย 129 ปี 1 เมษายน 2564 เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2564 ที่ผ่านมาพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พร้อมทั้งกล่าวคำถวายสดุดีสมเด็จ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสถาปนากระทรวงมหาดไทย ครบ 129 ปีเพื่อน้อมระลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระบรมราชโองการสถาปนากระทรวงมหาดไทยขึ้น ในการนี้นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นำคณะผู้บริหารข้าราชการพช.วางพุ่มดอกไม้ถวายสักการะ พระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ณ บริเวณด้านหน้าศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย อธิบดีพช.นำคณะน้อมถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2564 สดุดีพระเกียรติคุณ เจ้าฟ้านักพัฒนาของปวงชนชาวไทย วันนี้เวลา 15 นาฬิกา นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยดร.วันดีกุญชรยาคงจุลเจริญ ประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ และประธานชมรมแม่บ้านพัฒนาชุมชน ผู้บริหาร ข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชน ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ณศาลาสหไทยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 66 พรรษา 2 เมษายน 2564 ในการนี้กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์งามวงวาน ดำเนินการจัดพิธีลงนามถวายพระพรและจัดนิทรรศการวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ชั้น 1 สกายไลท์ฮอลล์ ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์งามวงวาน นี่ก็เป็นภารกิจของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ พักสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมารับฟังข่าวดีๆกันต่อค่ะ
30 30 30 10 คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองนำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล
จากภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่การเป็นสินค้าคุณภาพ
จากการกระจายสินค้าออกจากชุมชน ขยายผลสู่การเป็นสินค้าโอท็อป
เชื่อมการท่องเที่ยวชุมชนอย่างยั่งยืนก้าวต่อไปคือพัฒนาผู้ประกอบการสู่ความเป็นมืออาชีพเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์โอท็อป
ยกระดับช่องทางการตลาดสู่สากลทันกระแสเศรษฐกิจโลกและความต้องการผู้บริโภค
กรมการพัฒนาชุมชนพร้อมยืนเคียงข้างส่งเสริมชุมชนให้มั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืน
ข่าวต่อไปเป็นภารกิจของท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน มอบหมายให้นายสุรศักดิ์อักษรกุล รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เป็นประธานพิธีปิดการฝึกอบรมทักษะการทอผ้า ตามโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการทอผ้าจังหวัดตราดพร้อมด้วยนายกันชัย เทพวรชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด นางสิริรัตน์โพทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางปิดล่าง นายมนตรีหมแสนพัฒนาการจังหวัดตราด เจ้าหน้าที่กรมการพัฒนาชุมชน และผู้เข้าร่วมเป็นเกียรติทุกท่านที่เข้าร่วมในพิธี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ ฝึกทักษะการทอผ้าให้แก่ผู้สนใจและจัดตั้งกลุ่มอาชีพการทอผ้าในพื้นที่ สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ประชาชน ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดจำนวน 20 คน และนักเรียนโรงเรียนวัดบางปิดล่างจำนวน 5 คน รวมทั้งหมด 25 คน โดยมีนายณรงค์ตั้งหลัก วิทยากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านผ้าไทย จากจังหวัดมหาสารคาม มาให้ความรู้และฝึกปฏิบัติการทอผ้าระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 มีนาคม 2564 รวมระยะเวลา 30 วัน พร้อมมอบวุฒิบัตรแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรม และประกาศเกียรติคุณแก่โรงเรียน และครูภูมิปัญญาด้านการทอผ้า ณ โรงเรียนวัดบางปิดล่าง ตำบลบางปิด จังหวัดตราด รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ลงพื้นที่จังหวัดเลย ร่วมกิจกรรมเอามื้อสามัคคี ตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา พช.เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา นายนิวัฒน์น้อยผาง รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา พื้นที่ต้นแบบ แปลงของนางนิรันดร์ ประทุม เกษตรกรต้นแบบหมู่ที่ 5 ตำบลนาโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดเลยโดยมีนายโสพลสุวรรณรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย พัฒนาการจังหวัดเลย นายอำเภอเมืองเลย พัฒนาการอำเภอ เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลย นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ครัวเรือน HLM ในพื้นที่อำเภอเมืองเลยร่วมกิจกรรม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลย จัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคี พายแอบข้าว หิ้วบินโตไปเอามื้อ แบกบักจกไปพลิกฟื้น ผืนแผ่นดินตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาพช.โดยกรมการพัฒนาชุมชน ให้จังหวัดเลยดำเนินงานตามโครงการ พื้นที่เป้าหมาย 14 อำเภอ 58 ตำบล 145 ครัวเรือน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่การปฏิบัติรูปแบบโคกหนองนา
พลังสตรียุคใหม่สร้างสุขได้ด้วยความมั่นคง สตรีไม่เพียงเป็นกำลังหลักในการสร้างและพัฒนาสถาบันครอบครัว ซึ่งถือเป็นสถาบันรากฐานที่มีความสำคัญเป็นอันดับแรกของสังคม แต่ยังมีบทบาทในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน สังคมและประเทศชาติ ยิ่งหากสตรีได้รับโอกาส หรือพื้นที่แสดงศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่แล้ว ก็จะยิ่งเป็นพลังขับเคลื่อนประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าแต่ก็ต้องยอมรับว่าสังคมไทยปัจจุบันยังมีสตรีจำนวนไม่น้อยที่ขาดโอกาสและเงินทุนสำหรับสร้างรายได้หรือพัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างที่ควรจะเป็นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจึงได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาพลังสตรีในทุกมิติโดยมุ่งส่งเสริมความมั่นคงทางด้านรายได้ให้สตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีบทบาทนำทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองในชุมชนควบคู่ไปกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโตอย่างเข้มแข็งมั่นคงและยั่งยืนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2555 จากนโยบายของรัฐบาลที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของสตรี โดยสำนักนายกรัฐมนตรีต่อมาในปี 2559 เป็นต้นมา กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้อยู่ในความดูแลของสำนักงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย โดยที่ผ่านมากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้เปิดโอกาสให้สตรีและองค์กรสตรีได้เข้าถึงแหล่งทุน ผ่านการจัดสรรเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำเพียงร้อยละ 0.1 ต่อปี ซึ่งถือว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าสถาบันการเงิน และสามารถกู้ยืมได้สูงสุดในวงเงินโครงการละ 200,000 บาทสำหรับนำไปต่อยอดลงทุนพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ หรือเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจ ให้แก่ตนเอง ครอบครัวและชุมชน ซึ่งในวันนี้คุณสุทธิพงษ์จุลเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จะเล่าถึงที่มา และนำเราไปทำความรู้จักกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้มากขึ้นค่ะ
ประเทศไทยเรานะครับครอบครัวสังคมอยู่ได้เนี่ยนะครับก็มีสุภาพสตรีนะครับหรือว่าผู้หญิงที่เป็นกำลังหลักเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการดูแลครอบครัวอบรมสั่งสอนลูกหลานนะครับให้เป็นคนดีเพราะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็เลยได้จัดงบประมาณเอามาตั้งเป็นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพื่อที่จะให้สตรีทั้งประเทศนะครับได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนแล้วก็เอาเงินทุนนั้นเนี่ยไปใช้ลงทุนทำมาหากินครอบครัวของสตรีไทยเนี่ยจะสามารถลืมตาอ้าปากโดยอาศัยเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ย ได้โดยสะดวกเนี่ยผ่านกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณรัฐบาล ที่ได้ ให้ โอกาสกับผู้หญิงไทยเราครับ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนับเป็นกองทุนของสตรีเพื่อสตรีโดยแท้จริง เพราะนอกจากเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนและพนักงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ปฏิบัติงานอยู่ทั้ง 76 จังหวัด และในพื้นที่กรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขตแล้ว ยังได้เปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนงานของกองทุนในพื้นที่ตั้งแต่หมู่บ้าน ชุมชน ตำบล อำเภอ จังหวัด และทุกพื้นที่เขตของกรุงเทพซึ่งจะทำให้สตรีทั่วประเทศสามารถเข้าถึงกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของกองทุน เป็นแหล่งทุนในการพัฒนาสตรีเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนับตั้งแต่จัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจนถึงปัจจุบัน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้ช่วยพลิกชีวิต สร้างคุณค่า ความภาคภูมิใจ และความสุขจากความมั่นคงแก่สตรีไทยจำนวนมาก รับฟังได้จากดร.วันดี กุญชรยาคงจุลเจริญ ประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่รัฐบาลได้ก่อตั้งขึ้นแล้วก็จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยได้มีสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกว่า 14 ล้านคนนะคะแล้วก็มีสตรีนับแสนแสนคนที่ได้ใช้ประโยชน์จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะคือเกิดกำไรแล้วก็ไปสร้างคุณภาพชีวิตของครอบครัวของตนเองนะคะก็อยากจะเห็นความยั่งยืนความเจริญเติบโตแล้วก็โอกาสที่สตรีจะเข้าถึงกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้มากขึ้นกว่านี้ในอนาคตนะคะ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย
ที่จบไปนั้นเป็นรายการพช.พบประชาชน ออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียง เครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด 421 สถานีทั่วประเทศ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี 2565 ท่านสามารถติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้ได้ ทุกวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
เราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า